ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์
ครับสวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ
กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจ
ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ นำซีรีส์เกี่ยวกับ 20 วิธีการหากินของเจ้านะครับใต้ระบบเศรษฐกิจพอเพียง นะครับวันนี้เป็นการนำเสนอนะครับในตอนที่ 6 นะครับ แต่ว่าตอน6หรือ 7 น่าจะเป็น 7 แล้วนะครับตอนที่ 7 นะครับ <coughs> ก่อนที่จะไปถึงนะวิธีหากินของ สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นนะครับผมบังเอิญว่ามีนะความเห็นของพี่น้องนะครับที่มาจาก หน่วยกองพันสบรนะครับซ่อมบำรุงเข้าใจว่านะครับ21นะครับบชร1 <coughs> ก็ท่านได้บอกความเห็นมาว่า อย่ามั่นใจว่าสิ่งที่คุณมีจะเอามาวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ได้ อาจจะเป็นเพียงสิ่งจอมปลอมที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ในแง่ลบต่อสถาบัน หยุดการกระทำเสียนะครับ คือภาษาอาจจะอ่านแล้วเข้าใจยากหน่อยหนึ่งนะครับ อย่ามั่นใจว่าสิ่งที่คุณมีจะเอามาวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ได้อ้าวสิ่งที่มีทำไมจะเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ล่ะครับ ก็มีข้อมูลแล้วก็เป็นสิทธิพื้นฐานของพลเมืองที่จะแสดงความเห็นแล้วข้อมูลที่มันก็มีอยู่ในที่สาธารณะอยู่แล้วนะครับ อาจเป็นโอเคแต่ถ้าสมมติจะเตือนว่าสิ่งที่เราได้มานั้นอาจจะเป็นเพียงสิ่งจอมปลอมที่คุณสร้างขึ้นมานะครับอ้าวอันนี้ก็ต้องพิสูจน์นะครับใครที่เอาอะไรมานำเสนอนี่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นสิ่งที่คนทุกคนจะต้องเชื่อนะฮะ ถ้าข้อมูลไม่น่าเชื่อถือเขาก็ไม่เชื่อแล้วที่จริงผมก็ชวนคิดชวนคุยบอกไป อย่าเชื่อนะครับให้ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง นี่คือสิ่งที่สังคมอารยะเขาทำกันนะเขาไม่ใช่ว่ามีคนยัดเยียดข้อมูลให้เชื่อแล้วก็เชื่อตามนั้น ท้าทายไม่ได้ถามไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ครับสังคมที่พัฒนาแล้วนั้นนะครับไม่ใช่เหมือนทหารนะฮะ สั่งซ้ายหันขวาหันเนี่ยมันทหารครับแต่ในโลกที่อยู่นอกค่ายทหารเนี่ยนะครับ การตั้งคำถามเป็นเรื่องปกตินะครับอย่างผมเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเรื่องของการที่จะให้นักศึกษาสืบค้นตั้งคำถามใหม่ค้นหาคำตอบใหม่เอามาแย้งคำตอบเก่าเป็นเรื่องปกติมาก นะครับท่านจะเอามาตรฐานของกองทัพมาใช้กับพลเรือนเนี่ยมันไม่ได้นะครับท่านไม่เข้าใจเรื่องของการเมืองสังคมการศึกษาวัฒนธรรมท่านเข้าใจเรื่องการรบการราการซ่อมบำรุงเครื่องอะไรของท่านก็ว่ากันไปครับอันนี้ต้องขออนุญาตแลกเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ทีนี้ อาจจะเป็นเพียงสิ่งจอมปลอมที่คุณสร้างขึ้นมา ผมไม่ได้มีเจตนารมณ์ในการที่จะต้องไปจ้องทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วพูดถึงว่าถ้ามันไม่คือคนเราเนี่ยนะถ้าจิตใจมนุษย์ที่เป็นปกติเนี่ยเขาไม่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายคนอื่นนะ นิสัยใส่ร้ายนี่ไม่ใช่นิสัยของคนที่รักประชาธิปไตย แล้วเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันมีอะไรใส่ร้ายครับ อย่างเนี่ยที่ท่านมาดูตรงนี้เรื่องของธนาคารและการประกันภัยอ่ะ ชื่อของนะธนาคารต่างๆที่เกี่ยวข้องการประกันภัยต่างๆแล้วแม้กระทั่งเรื่องของการให้กู้เงินสมัยนายอภิสิทธิ์ไปกู้เงินในธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่มันมีอยู่ตามเนื้อข่าวอะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหน้าที่ของทหารทุกวันนี้คืออะไรนะ เป็นหน้าที่จะต้องมาไล่ปิดปากประชาชนหรือไม่ หรือมาต้องมาคอยสอดส่องดูแลว่าประชาชนเขาจะพูดอะไรกัน นะครับแล้วนี่มันมีผลกับเรื่องความมั่นคงของชาติอย่างนั้นหรือครับเราเป็นศัตรูของชาติอย่างนั้นหรือครับ แปลกนะครับผมคิดว่าแปลกมากคือลำพังทหารเนี่ยตัวท่านเนี่ยนะครับก็ฝึกฝนเรื่องการรบท่านก็อาจจะรู้อยู่แค่นั้น ในเรื่องเหล่านี้ก็มาเปิดหูเปิดตามั่งสิครับมาฟังสิครับแล้วไม่ต้องเชื่อหรอก ถ้าไม่ต้องเชื่อเลยนะครับแล้วที่จริงผมได้เชิญชวนไปด้วยว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ผมนำเสนอเนี่ยซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ผมเป็นคนนะขีดเขียนขึ้นมาเองด้วย มีคนเขานำเสนอแล้วและอยู่ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเอามาเนี่ยแล้วผมมาเจาะแต่ละอันแต่ละอันมาชวนคิดชวนคุยนะครับบางอย่างที่ผมเชื่อผมบอกว่าผมว่ามันเชื่อมันเป็นไปได้นะครับแล้วถ้าสิ่งบังเอิญสิ่งที่ผมเชื่อนั้นจะไม่เป็นคุณกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับก็เป็นสิทธิ์ที่ผมจะพูดแต่ว่าเป็นสิทธิ์ของท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับ สังคมที่พัฒนาแล้วสังคมที่เจริญแล้วนั้นเขาเน้นกันในเรื่องของการสร้างภูมิปัญญา ไม่ต้องเชื่อครับแล้วไม่มีใครหรอกที่มาฟังแล้วจะบ้าจี้เชื่อนะฮะนี่ไม่ใช่กองทัพที่จะสั่งให้ใครมาเชื่อได้ผมไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาใครนะครับไม่มีอำนาจวาสนาไม่มีบุญนะครับที่จะไปสั่งใครได้เพราะนั้นก็แค่เอานะความรู้ความคิดมาชวนคิดชวนคุยนี่คือมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยคือแหล่งที่ความรู้แล้วความรู้ก็มีหลากหลายไม่ได้บอกว่าสิ่งที่นำเสนอนี้มันเป็นสิ่งที่นะครับถูกต้องถาวรแล้วก็ต้องให้ทุกคนเชื่อผมสอนให้ทุกคนไม่เชื่อ ท้าทายให้ทุกคนนำข้อมูลต่างๆนะครับที่หลากหลายที่ขัดแย้งกันเนี่ยมาแปะมานำเสนอนะครับ นะ มาเลยครับถ้าท่านมาเพื่อที่จะมาถกกันเอาความรู้มานะแลกเปลี่ยนหรือว่ามาแก้ไขในสิ่งที่ท่านคิดว่ามันจอมปลอมมันไม่จริงมันนะไม่ถูกต้องเนี่ยยินดีเสมอครับผมไม่บล็อกของใครนะครับ เอาละคราวที่แล้วเราพูดกันไปนะ6เรื่องนะครับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ธนาคารประกันภัยก่อสร้างและสินค้าการค้าวัสดุ ธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจโรงแรมและการเงินนะครับการบินโทษที แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออาวุธและก็การหากินกับทหารอยากจะให้ท่านเอาข้อมูลตรงนั้นมาครับ ข้อมูลตรงไหนที่เขาพูดเนี่ยมันไม่จริงเนี่ยแย้งมาได้เลยครับถ้าท่านจะทำหน้าที่ปกป้องพิทักษ์สถาบันเนี่ยไม่ใช่ไปห้ามไม่ให้คนพูดนะ แต่ท่านจะต้องเอาความจริงมาแย้งคนเรามันชนะกันด้วยไม่มีใครเอาชนะกันด้วยนะการเหยียบการบีบปากไม่ให้คนอื่นพูดนะครับ หรือการข่มขู่แต่มันต้องเอาชนะกันด้วยความจริงด้วยเหตุด้วยผลสิครับนั่นคือสังคมอารยะที่เขาทำกัน นะครับเอาละทีนี้หมวดที่7เนี่ยนะการหากินในกระทรวงต่างๆ ทำเป็นอย่างไรนะครับเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะครับผมก็จะดูไปพร้อมกับพี่น้องนี่แหละนะครับแล้วก็ชวนคิดชวนคุยไปนะครับเห็นแย้งอย่างไรเชิญครับนะ ที่ว่างอยู่ใต้ YouTube เนี่ย แน่นอนกระทรวงต่างๆเนี่ยนะครับมันจะ มีงบประมาณลงไปนะครับแล้วก็จะมีบริษัทต่างๆถ้าที่เขาเขียนมาอย่างนี้ก็แปลว่าบริษัทเหล่านี้เป็นการลงทุนของสถาบัน ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ บริษัทมงคลชัยพัฒนาเอา นะครับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปถือหุ้นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ไปพิสูจน์กันเองนะครับหากินกับกระทรวงเกษตรนะครับเช่นกรมปศุสัตว์ในโครงการเพาะน้ำเชื้อโคกระบือ และสัตว์ต่างๆ เอามงคลชัยพัฒนาใครถือหุ้นและโครงการเพาะน้ำเชื้อเนี่ยนะของกรมปศุสัตว์เนี่ย นะครับการเพาะน้ำเชื้อสัตว์ต่างๆเนี่ย นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับไปพิสูจน์เองนะครับบริษัทเพียวสัมมากร Development จำกัดนะครับพวกนี้จะล็อกสเปคงานก่อสร้างของรัฐและท้องถิ่นทั่วประเทศ เอาก็คงหมายถึงกระทรวงต่างๆนะครับจะสร้างอะไรเนี่ย บริษัทเพียวสัมมากรนะครับ Development จำกัด ไปดูสิครับพิมพ์ Google เข้าไปครับ แล้วท่านนายทหารที่เข้ามานะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับ แทนที่ท่านจะมาบอกว่าหยุดจงหยุดเสียเนี่ยนะ ท่านจะนะท่านหยุดไม่ได้หรอกข้อมูลมันไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตหมดแล้วเนี่ยนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการนำเสนอนะครับ ผมเอามาพูดชวนพูดชวนคุยชวนยำแล้วถ้าคุณมีข้อมูลว่านี่เพียวสัมมากร Development จำกัดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์สักหน่อยเอาข้อมูลมาสิครับก็ตีกันให้ตกล้างไปในตรงนี้นะครับนี่ต่างหากนะครับที่สังคมอารยะเขาทำกัน บริษัทสัมมากรจำกัดมหาชนหากินกับโครงการขนาดใหญ่ด้านการก่อสร้างของหน่วยงานราชการ ข้างบนเป็นเพียวสัมมากร Development อันนี้บริษัทสัมมากร นะครับหากินกับโครงการขนาดใหญ่การก่อสร้างของหน่วยราชการ ร่วมกับบริษัท Natural Park ทำโครงการขยายถนนย่านบางกะปิและมีนบุรีเพื่อผ่านโครงการธุรกิจบ้านจัดสรรในที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พร้อมเตรียมยึดโครงการบ้านเอื้ออาทรในบริเวณนั้น เอา ไปหาข้อมูลมาสิเอามาแย้งกันสิครับแถวบางกะปินะครับมีนบุรี นะครับบริษัท Natural Park เนี่ยทำโครงการขยายถนนเพื่อจะได้ให้นะผ่านโครงการธุรกิจจัดสรรที่ดินซึ่งเป็นที่ดินของพระมหากษัตริย์นั่นแหละ แล้วก็ถ้าโครงการเอื้ออาทรจะไปทำแข่งบริเวณนั้นเขามีการยุบ แน่นอนครับนี่ผมเองถ้าผมวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยผมก็ว่าหลักฐานมันไม่พอนะครับมันไม่พอ ก็ต้องไปค้นเอานะครับมันไม่ยากนี่ครับ ก็ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ก็ สัมมากรใช่ไหมบริษัทสัมมากรพี่น้องก็ง่ายๆก็เข้าไปที่Google นะครับ เนี่ยนะครับ Google แล้วก็ เข้าไปสิครับนะครับ สัมมากรนะครับโอ้มีหลายที่เลยนะล้อแม็กคลอง มันมีหลายอันนะอันเนี้ย นี่ บ้านและคอนโดพร้อมที่อยู่เอาละก็มีอยู่เนี่ยนะครับ .to.th นะครับอันนี้ก็มีตลาดหลักทรัพย์เป็นชื่อของบริษัทสัมมากรจำกัดไปดูหน่อยสิครับข้อมูลบริษัท สัมมากรเนี่ยมีใครนี่ผมกำลังสาธิตวิธีการนะครับเนี่ยก็ไล่เข้าไปนะครับซึ่ง ศูนย์การค้าเพียวเพลนรามคำแหงนะครับนั่นคือที่อยู่นะครับ ชื่อเพียวมาอีกแล้วนะครับนี่ นะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างนะครับ ผลตอบแทนคนที่ลงทุนประมาณเกือบ 3% นะครับ มูลค่าในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดก็ 1,591 ล้านบาทนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับมีประมาณนี้นะครับก็ ประมาณ500กว่าล้านนี่จริงๆบริษัทไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ ผู้สอบบัญชีนะครับก็ไล่เข้าไปอ้าวนี่ กรรมการล่าสุดนะครับมีใครบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อ้าวก็มาไล่ลงมาไม่รู้จะเป็นบริษัทที่กล่าวถึงหรือเปล่านะครับเนี่ยนะ อ้าว นามสกุลสารสินนะครับถ้าจะบอกว่านะเกี่ยวข้องกับพงสารสินเนี่ยอ้าวเป็นใครอ่ะไปดูเป็นกรรมการนะครับประธานกรรมการนี่ นะหม่อมหลวงอัศนีปราโมทนะครับ กิตติพรปราโมทณ อยุธยาเป็นใครฮะ พี่น้องก็เป็นไล่เอาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะว่าเป็นใครกันแน่นะครับที่มาลงทุนเนี่ย เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่อย่างไรนะครับ เท่าที่ผมดูก็สารสินพวกนี้นามสกุลพวกนี้ก็อาจจะน่าสนใจนะอัศวานนท์พวกนี้นะครับ ก็ลองไปดูสิครับว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรโดยตรงโดยอ้อมอย่างไรพี่น้องไปสืบค้นต่อนะครับนี่เขาถึงเรียกว่าชวนคิดชวนคุยฮะไม่ได้บังคับให้ท่านมาเชื่อนะแต่ชวนท่านคิดท่านคุย นะครับ แล้วก็ถ้าข้อมูลมันไม่ถึงเนี่ยพี่น้องที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับก็ควรจะต้องนะ มีวิจารณญาณว่าสมควรนี่เห็นไหมผู้ถือหุ้นรายใหญ่ฮะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่บริษัทสัมมากรเนี่ยใครฮะ ลำดับหนึ่งเลยครับคิดเป็น 29.05% พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช อันดับ4ครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฮะ3โอ้โห3 3 3 3 3 3 3 3ล้านแล้วหุ้นนะครับเนี่ยโอ้โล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 เลขสวยซะด้วยนะครับเนี่ยนะเนี่ย3 3 33,333,333หุ้น นี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณเกือบ 6% แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับเนี่ยใครว่าไม่เล่นหุ้นเนี่ยไม่มาหากินเนี่ยนะใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับนี่เฉพาะบริษัทนี้นี่ เกือบ 30% นะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ย บริษัท RPCG จำกัดนี่ไปดูหน่อยไหมว่าบริษัทนี้นี่มีใครลงทุนนะครับนี่อันนี้ผมนะ demonstrate วิธีการหาข้อมูลเฉยๆนะครับ นะคุณนามสกุลสารสินก็โผล่มานี่อีกนะอัศนีปราโมทนะครับกลุ่มที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่มี เข้าใจว่าธนาคารหรือเปล่านะกลุ่มกองทุนที่สิงคโปร์เข้ามาด้วยนะครับ เราก็ลองไปไล่ดูอันที่มาอันดับ3เนี่ยนะอันดับ3เนี่ย ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสอนสงครามแต่อันดับ2เนี่ยนะ RPC จำกัดมหาชนเนี่ยก็แปลว่าให้มีการไปถือหุ้นอีกเราก็ไปดูซิว่าใครถือหุ้นอ่ะก็ง่ายนิดเดียวก็เอาชื่อมาใส่ใน Google นะ search เข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีแล้วว่าเนี่ย หุ้นเนี่ยโอ้ระยอง Purifier นะ เอา ผลประกอบการต่างๆนะครับเอา ก็สามารถจะเข้าไปดูได้บริษัทนี้เนี่ยนะลองเข้าไปดูหน่อยสินะครับโอ้นี่มันเป็น Yellow Page นะครับเอาบริษัทอันใหญ่เลย SCP จำกัดเอาใครลงทุนถือหุ้นใหญ่ มาดูหน่อยสินะครับ โอ้ เปิดมาอันแรก6พฤษภาวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณ นะครับไม่รู้จักครับนะโอเคเอา เข้าสู่หน้าหลักครับ เข้าไปบริษัทครับ SCG เอา ไล่เข้ามานะครับ บริษัทนี้นะมีบริษัทในเครืออีกต่างหากโอ้โห Solar Power จำกัด Solar Power Asset นะครับ Asset นะครับ Solar Power Engineering โอมีตั้งหลายบริษัทเนี่ยอยู่เป็นบริษัทลูก ทีนี้นะครับโอ้ยเรื่อง power เรื่อง energy เรื่องต่างๆนะเนี่ย นะครับนี่ เยอะแยะเลยใครที่โอ้ยข้างล่างนะครับใครถือหุ้นเนี่ยนะครับ มีธนาคาร กสิกรไทยอยู่ข้างล่างพี่น้องไม่เห็นนะครับกระทรวงพลังงานก็ลงทุนด้วย อ่ะไปดูชื่อบริษัทนี้เนี่ย นะซึ่งถือหุ้นอันดับ2เนี่ยใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยากรู้เหมือนกันนะครับนักลงทุนสัมพันธ์ข้อมูลบริษัท นะครับตราสัญลักษณ์คณะผู้บริหารดูผู้บริหารก่อนไหมนะครับ ดูผู้บริหารก่อน นะประธานกรรมการก็ชื่อก็ ผมไม่รู้จักนะครับไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้นะ กรรมการตรวจสอบ ไล่กันมาผู้บริหารต่างๆสนใจอยากดูว่าใครลงหุ้นนะครับนักลงทุนสัมพันธ์ข้อมูลนักลงทุน ข้อมูลสำคัญทางการเงินรายงานประจำปีโอ้ที่จริงมันมีเยอะเลยนะข้อมูลผู้ถือหุ้นนะครับ โครงสร้างผู้ถือหุ้น ลองไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นสิ เผื่อมีอะไรอยู่บ้างนะครับ จำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย 4,000 ผู้ถือหุ้นนะ free float นะ 4,000 กว่า แล้วก็ นะเดี๋ยวลองไล่ไปเรื่อยๆนะครับ กองทุนเลี้ยงชีพของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีฝรั่งด้วยนะครับเอา นะ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีอันดับ2ในส่วนใหญ่จะเป็นของเอกชนนะ ไม่รู้นะฮะพี่น้องต้องไปตรวจสอบกันต่อเองนะครับว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่แต่ที่นี้ดูแล้วมี กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต นะครับก็ดูไม่มีอะไรน่าสงสัยนะครับ เนี่ยก็ไปสืบค้นเอานะครับงบประมาณ บริษัทและก็หลักทรัพย์มีเงินเท่าไหร่เนี่ยอยู่ในนี้หมดนะครับ ลองไล่ตรวจสอบไปคืออันนี้ผมไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะครับก็คืออยู่ๆก็จับมาเลยนะครับเพื่อให้พี่น้องเห็นว่า นะเราสามารถจะสืบค้นข้อมูลเองได้นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยประชาชนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่มีที่ไหนที่เขาป้อนความรู้ให้พี่น้องประชาชนแล้วก็บังคับให้เชื่อนะ ระดับมหาวิทยาลัยระดับที่เป็นปัญญาชนนั้นเขาสอนให้คนไปค้นต่อ นะครับอย่างเรื่องการเรียนปริญญาเอกนี่ก็คือสอนให้คนเนี่ยมีการสืบค้นในระดับที่มันน่าเชื่อถือได้มากที่สุดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เจาะประเด็นลึกหาองค์ความรู้ใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นั่นคือ เรื่องของทางวิชาการนะครับก็เนี่ยผมก็ให้ข้อมูลนะ ให้วิธีการเสนอวิธีการในการที่จะสืบค้นเกี่ยวกับเรื่องนะที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เราเสนอเรื่องการทำมาหากินของสถาบันพระมหากษัตริย์กับกระทรวงต่างๆที่ผ่านมานี่กระทรวงเกษตรเรื่องการก่อสร้างต่างๆบริษัทสรรพากรนี่พระเจ้าอยู่หัวลงทุนเป็นผู้ลงทุนอันดับ1 30% นะ ยุบโครงการเอื้ออาทรได้ด้วยนะครับ บริษัทสุวรรณชาติจำกัดสร้างภาพสุนัขและยัดเยียดขายเสื้อสีเหลืองวันจันทร์ในราคาแพงให้ข้าราชการทั่วประเทศเอานี่คงเป็นบริษัทสุวรรณชาติเป็นผู้นะขายเสื้อสีเหลืองนะคนเขียนเขาใส่เข้ามายัดเยียดก็แปลว่าเขามีอคติแน่นอนนะครับ ราคาแพงนะเสื้อนะครับแล้วยังผูกขาดการขายเสื้อให้กับเด็กนักเรียนกับองค์การค้าคุรุสภาตามโครงการเสื้อฟรี นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คงเอางบประมาณของรัฐนั่นแหละไป นะไปจ่าย แล้วมาแจกนักเรียนฟรีแต่บริษัทสุวรรณชาติจำกัดเนี่ยนะครับเอาไปดูหน่อยไหมล่ะเอาไหนๆก็ไหนๆสุวรรณชาติจำกัดนะครับชาติดอเด็กนะน่าสนใจดีนะเอาสุวรรณชาติจำกัด ไปดูกันหน่อยนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สุวรรณชาติจำกัด อาจจะยาวนิดนึงนะครับเอามาดูซิสุวรรณชาติจำกัดอ้าว ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ นั่น เป็น <laughs> บริษัทสุวรรณชาติจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระเจ้าอยู่หัวครับ ไม่คงไม่ต้องเข้าไปลึกแล้วมั้งครับเนี่ยงั้นนะ เนี่ยขายเสื้อขายอะไรนี่ครับ นะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ บริษัทศรีพัฒน์ รับงานผลิตสารคดีเฉลิมพระเกียรติเอา นะครับงานสารคดีนะ รับเงินผ่านกรมประชาสัมพันธ์ นะการสร้างภาพให้กับสถาบันบริษัทศรีพัฒน์ใครเป็นคนลงทุนอยากรู้ไหม อ่ะไปดูกันหน่อยไหม ศรีพัฒน์นะครับบริษัท นะครับ อุ้ยศรีพัฒน์นี่รู้สึกจะเป็น คณะแพทยศาสตร์นะเป็นตึกศรีพัฒน์นะครับนี่ไม่รู้ใครเป็นคนก่อตั้งนะครับเอาบริษัทศรีพัฒน์ใช่ไหมครับ อันนี้ศูนย์ศรีพัฒน์ที่เชียงใหม่ เป็น medical center นะครับเนี่ย มาเกี่ยวอะไรกับตรงนี้เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะครับนี่ รับผลิตสารคดีอ้าว บริษัทศรีพัฒน์จำกัดนะครับ โอ้นี่มันมีตั้งหลายบริษัทเอาผมไม่เข้าไปตรงนี้พี่น้องไปเช็คต่อกันแล้วกันนะครับบริษัทวัฒนกรรมจำกัดรับงานกรมธรณีกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประมูลงานเหมืองแร่ต่างๆในไทยแล้วถ่ายเทให้กินหัวคิวกับรายย่อยผ่องถ่ายไปให้บริษัทอื่นๆต่อเช่นผ่องถ่ายให้เหมืองบ้านปูหรือบริษัทแร่ยิปซัมไทยอีกทอดหนึ่งก็เป็นคนรับเหมานะผลประโยชน์ทางด้านทรัพยากรธรณี บริษัทวัฒนกรรมจำกัดนะ วัฒนกรรมจำกัด ลองไปดูหน่อยไหม บริษัทวัฒนกรรมจำกัดนะครับ อุ้ยไม่ใช่ทำนะวัฒนกรรม จำกัดนะครับ ไล่ไปดูนะฮะ วัฒนกรรมวัฒนะมันมีหรือเปล่าในบริษัทนี้ วัฒนกรรมนะ วัฒนกรรม เอาก็ต้องหาให้เจอสะกดอะไรผิดหรือเปล่านะครับต้องไปดูนะครับ ไม่มีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับแต่รับงานจากกระทรวง กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ มีอะไรอีกเนี่ยบริษัทหินอ่อนจำกัดหรือไทยมาเบอร์ประมูลภูเขาที่มีหินอ่อนทั่วประเทศคือถ้าเขาเสนออย่างนี้แปลว่าเขากล่าวหาว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยลงทุนในบริษัทเหล่านี้พี่น้องไปเช็คนะ ถ้ามีข้อมูลแย้งเนี่ยเอามาเลยเอามาใส่ข้างล่างนี่เลยนะครับยินดีเลยนะครับเพราะผมนี่นะครับเปิด กว้างสำหรับข้อมูลความจริงนะครับเราค้นหาความจริงกัน นี่ประมูลภูเขาที่มีหินอ่อนทั่วประเทศแล้วขายสิทธิในใบอนุญาตการผลิตหินอ่อนให้กับโรงงานนอก โรงงานเอกชนอีกทอดหนึ่ง หินอ่อนจำกัด ลองหน่อยไหมเอานาๆหน่อยนะบริษัทหินอ่อนจำกัดนะครับ รัชดาหินอ่อนเอา หาไม่เจอนะครับเนี่ยนะนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องข้อมูลนะครับที่อาจจะไม่ละเอียดมากพอนะครับนี่ บริษัทหินอ่อนแต่มีแต่รัชดาหินอ่อนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใครนะผมไม่อยากจะเข้าไปหานะพี่น้องก็ต้องนี่ ตรวจสอบอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้ามันข้อมูลไม่ชัดเจนก็ถือว่าไม่ชัดเจนพี่น้องก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับ หินอ่อนจำกัดบริษัทเมริเออร์ชีววัสดุเป็นโรงงานตั้งอยู่ที่ฉะเชิงเทรา บนที่ดินทรัพย์สินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ผลิตวัคซีนและยาต่างๆป้อนองค์การ เภสัชกรรมทำให้คนไทยต้องซื้อยาแพงเพราะการผูกขาดและหัวล็อกสเปค นี่ก็เป็นโจทย์นะพี่น้อง เป็นข้อกล่าวหาที่แพงเลยล่ะคนไทยซื้อยาแพงเนี่ยเพราะการผูกขาดและหัวล็อกสเปค โดยบริษัทอันนี้นะครับซึ่งบริษัทนี้ไปตั้ง เป็นโรงงานตั้งอยู่ที่ ฉะเชิงเทรานะผลิตวัคซีนและยาต่างๆไปป้อนองค์การเภสัชกรรม นะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าถ้าเป็นป้อนนี่ก็คือเป็นการเรียกว่าเหมาเลยให้บริษัทนี้เป็นคนผลิต ครับพอมันเป็นการหัวกันมีการล็อกสเปคกันระหว่าง2บริษัทนี้กับระหว่างบริษัทนี้กับองค์การเภสัชกรรมเนี่ย นะครับ ก็จะสามารถกำหนดราคายาได้อะไรได้จริงไม่จริงนะครับท่านไปพิสูจน์ต่อสินะครับบริษัทธนาคมและการพัฒนาจำกัดล็อกสเปคงานออกแบบก่อสร้างและวิจัยระบบเครือข่ายสาธารณูปโภค นี่ใหญ่นะครับนะเรื่องน้ำเรื่องท่าเรื่อง นะครับ เรื่องไฟฟ้าต่างๆนะครับ เช่นโครงการ โครงข่ายรถไฟใต้ดิน มีการล็อกสเปคให้ใช้วัสดุอุปกรณ์ในเครือซีเมนไทยซึ่งเราได้พูดไปแล้วนี่ก็ไม่น่าแปลกใจ บริษัทสีธรณีจำกัดผูกขาดการสำรวจทรัพยากรธรณีหากินในกระทรวงทรัพยากรอันนี้ใหญ่มากเนี่ยเรื่องกรณีของปตท.นี่นะเรื่องของพลังงานเนี่ยโอ้โหมันมหาศาล นะครับก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อบริษัทเทรสสยามจำกัดหากินเรื่อง IT และซอฟต์แวร์กับกรมศุลกากร คือคนที่เขาเขียนข้อมูลตรงนี้เนี่ย เขาก็สรุปมาว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไปลงทุนกับบริษัทเหล่านี้นะครับซึ่งผมได้ ค้นแล้วก็ไปเจอนะในบางส่วนว่าบริษัทที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับมีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปลงทุนจริงบางบริษัทนั้นนะพระเจ้าอยู่หัวลงทุนเองเลยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ดังหลักฐานที่ได้พูดไปแล้วนะครับ บริษัทสยามการเดียนนะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือซีเมนไทยเนี่ยผลิตกระจกและขายกระจกจำนวนมหาศาลในการสร้างศูนย์ราชการที่ถนนแจ้งวัฒนะเข้าล็อกสเปคได้ในสมัยคมช.ยิ่งมีการรัฐประหารเมื่อไหร่เนี่ยนะสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นครับเรื่องการล็อกสเปคเรื่องของการกินรวบนะครับจัดการรวบหัวรวบหางสยามคราฟจำกัดบริษัทในเครือซีเมนไทยเหมือนกันซึ่งเราก็รู้นะซีเมนไทยนี่ คือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยลงทุนไปเยอะนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยก็ได้เดี๋ยวตอนท้ายนะครับว่าเครือซีเมนต์ไทยนี่ใครลงทุนเท่าไหร่ ผลิตกระดาษปอนผูกขาดการขายกับองค์การค้าคุรุสภาผูกขาดการผูกขาดคำว่าผูกขาดนะพี่น้องนะ คือไม่ไปไหนอ่ะคือทั่วประเทศจะต้องผลิตเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็บริษัทนี้ก็ได้ไปเลยเหมือนกับสัมปทานไปปุ๊บก็คือกินรวบผลประโยชน์ทั้งหมดได้ส่วนต่างนะครับ <coughs> ผูกขาดการขายตำราเรียนแก่เด็กนักเรียนทั่วประเทศ สหกรณ์โคนมหนองโพอันนี้ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะหากินโครงการดื่มนมของเด็กนักเรียนทั่วประเทศโดยผลิตหลายยี่ห้อให้ตรงกับโครงการของโรงเรียนแต่ละจังหวัดกรณีนมบูดไม่สามารถเอาผิดถึงต้นตอแหล่งผลิตที่มาจากแหล่งเดียวกันนี้ได้เลยนะ บริษัทวังสถาปัตย์รับงาน บูรณะนะโบราณสถานและวังต่างๆผ่านกรมศิลปากรเช่นวังวิมานเมฆวัดพระแก้ววัดเชตุพนวัดอรุณนะโดยได้เงินค่าบำรุงบูรณะและค่าดูแลมาจากภาษีประชาชน สถานที่ต่างๆจะไปบูรณะเนี่ยนะครับก็นะครับ ใช้เงินของทางราชการ แต่ว่าบริษัทที่เข้ามารับงานตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมวังซ่อม วัดต่างๆเนี่ย นะครับ ภาษีของประชาชนแต่เข้าไปที่วังสถาปัตย์บริษัทวังสถาปัตย์ลองไปดูไหมว่าเป็นอะไรนะที่จริงเนี่ยเครือซีเมนต์ไทยนี่พี่น้องคงรู้ชัดเจนละบริษัทวังสถาปัตย์ นะครับไปดูว่าใครถือหุ้นไหมนะครับ บางอันนี่ไม่มีข้อมูลนะเนี่ยสังเกตไหมผมใช้คำว่าบริษัทวังสถาปัตย์เนี่ย หลายบริษัทไม่มีข้อมูลอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ เข้าสู่ตลาดหุ้นหรือเปล่านะครับ ไม่มีแม้กระทั่งเนี่ย ผมพิมพ์คำว่าบริษัทวังสถาปัตย์นะครับพี่น้องครับ นะ เนี่ยแต่ค้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีนะ แปลกไหม ครับที่จริงนะถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆถ้ามีเข้าตลาดหุ้นนี้ต้องมีข้อมูลอย่างนี้ แต่นี่ทำไมไม่มีนะครับ ก็น่าสนใจนะไปสืบค้นกันต่อเนี่ยครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะนะเรียนชี้แจงให้ พี่น้องได้รับทราบว่าการที่เราเอาข้อมูลมาไว้ตรงนี้เนี่ย นะครับปัญญาชนทั้งหลายแล้วผมก็เชื่อว่าคนไทยก็เป็นปัญญาชนพี่น้องทหารตำรวจข้าราชการหรือแม้กระทั่งพี่น้องชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ก็เวลาดูข้อมูลท่านก็อย่าไปเชื่อสิครับ ผมน่ะสอนให้อยากให้พี่น้องเนี่ยถือหลักกาลามสูตร อย่าเชื่อเพราะว่าผมพูดอย่าเชื่อเพราะว่าข้อมูลเขาเขียนออกมาต้องหัดตั้งคำถามเป็น ถ้าประชาชนตั้งคำถามเป็นก็จะไม่มีใครมาหลอกได้ง่ายๆนักการเมืองที่ว่าซื้อเสียงมีปัญหาเนี่ยนะครับ ถึงขนาดต้องปฏิเสธการเลือกตั้งจะต้องปฏิรูปก่อนเนี่ยนะ เนี่ย ก็ถ้าประชาชนรู้จักคิดรู้จักถามเนี่ยใครจะไปหลอกเขาได้ล่ะ แล้วเนี่ยเรากำลังจะสร้างสิ่งนั้นนะครับให้เกิดขึ้นนะครับ แล้ววันนี้ก็ปรากฏมาคนมาโดนทหารนะครับนี่เข้ามาบอกเลยนะครับเนี่ย นะครับหยุดการกระทำเสียนะครับ เนี่ย นะครับท่านเข้าใจเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัยประชาชนผิดแล้วนะครับ เราต้องการนำความรู้ข้อคิดเห็นต่างๆข้อมูลต่างๆมานำเสนอให้สังคม แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนฟังแล้วก็จะเชื่อเนี่ยคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแล้วก็แต่ถ้าไม่เชื่อโดยที่ไม่คิดก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เชื่อไม่เชื่อนะ มันเป็นเรื่องปกตินะไม่มีใครที่จะเชื่อหมดทุกอย่าง